ในคลิปนี้จะมาทำความรู้จักกับเจ้าปืนเล็กยาวจู่โจมทาโว่21 ขนาด 5.5 เจ้าปืนทาโว่ทา21 ถูกผลิตขึ้นในประเทศอิสราเอล มีความกว้างของปากลำกล้องกระบอกปืนอยู่ที่ 5.56 การทำงานของมันจะเป็นการทำงานด้วยแก๊สและระบายความร้อนด้วยอากาศ การยิงกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติ การทำงานของลูกเลื่อนเป็นแบบลูกเลื่อนหมุนตัวขัดก่อน คันบังคับการยิงมีตำแหน่งให้เลือก 3 แบบ คือ ก็มีตำแหน่งห้ามไก ตำแหน่งยิงทีละนัด แล้วก็ตำแหน่งยิงออโต้ เจ้าตัวปืนเล็กยาวทาโว่ทา21 สามารถห้ามไกได้โดยไม่ต้องขึ้นนก กระสุนที่ใช้งานก็มี M193 M855 M856 น้ำหนักเฉพาะของตัวปืนอยู่ที่ 3.3 กิโลกรัม ความยาวของลำกล้องอยู่ที่ 46 เซนติเมตร ความยาวของปืนอยู่ที่ 725 มิลลิเมตร ติดกล้องเล็งสะท้อนถอยหลัง การบิดเกลียว 6 เกลียวเวียนขวา 1 รอบเท่ากับ 7 นิ้ว อัตราเร็วในการยิงอยู่ที่ 700 ถึง 1,000 นัดต่อนาที ความเร็วต้นอยู่ที่ 960 เมตรต่อวินาที โดยประมาณ โดยความเร็วต้นเนี่ยจะขึ้นอยู่กับชนิดของกระสุนที่ใช้ยิง เจ้าปืนทาโว่สามารถยิงหวังผลได้ประมาณ 500 เมตร และกล้องเล็งที่ติดกับตัวปืนของเจ้าทาโว่ทา21 คือกล้องเล็งส่องสว่างด้วยตัวเองเมโป 21 คุณลักษณะสำคัญของลำกล้องเมโป 21 คือ ไม่ใช้แบตเตอรี่ ไม่มีสวิตช์ พร้อมใช้งานได้ทันทีที่ต้องการ กลางวันใช้ระบบรวมแสงสว่างตามธรรมชาติด้วยใยแก้วนำแสง ส่วนกลางคืนให้แสงจากสารลิเธียม สารเป็นจุดเล็งสีแดง ไว้วางใจได้สำหรับการใช้งานในสภาพแสงน้อย เป็นกล้องเล็งกลางวันและกลางคืน ใช้เล็งยิงได้อย่างรวดเร็วในสภาพแวดล้อม ซึ่งมีสิ่งปลูกสร้างอยู่มาก จับภาพเป้าหมายได้รวดเร็ว ย่านการมองเห็นภาพมีขนาดใหญ่ ก็โดยประมาณครับสำหรับปืนทาโว่ทา21 ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ